สวัสดีค่ะ มาต่อที่คลิปสุดท้ายคลิปที่สามนะคะ ก็จะมาสอนการเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ และการเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วน เราก็จะมาดูการเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละก่อนนะคะ การเขียนอัตราส่วนใดๆ ให้อยู่ในรูปร้อยละ จะต้องเขียนอัตราส่วนนั้นให้อยู่ในรูปที่มีจำนวนหลังของอัตราส่วนเป็นหนึ่งร้อยและจะได้จำนวนแรกของอัตราส่วนเป็นค่าของร้อยละที่ต้องการ การเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละก็จะมีสองวิธีนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อัตราส่วนสามต่อห้า วิธีที่หนึ่ง อันนี้เลขสามข้างหน้าก็จะเป็นเศษข้างหลังจะเป็นส่วนก็จะได้สามส่วนห้าก็คูณ เลขตัวส่วนจะต้องคูณอะไรก็ได้ที่คูณได้ร้อยหนึ่งร้อยจะได้คูณยี่สิบคูณทั้งเศษทั้งส่วน จะได้เท่ากับหกสิบส่วนหนึ่งร้อยดังนั้นสามต่อห้าคิดเป็นร้อยละหกสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อไปวิธีที่สอง อัตราส่วนสามต่อห้าเท่ากับ A อัตราส่วนหนึ่งร้อยก็จะได้สามส่วนห้าเท่ากับ A ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะได้มาคูณไขว้กัน ก็จะได้สามคูณหนึ่งร้อยเท่ากับห้าคูณ A จะได้สามหนึ่งคูณหนึ่งร้อยก็จะเอา A ไว้ทางขวา แล้วก็เอาห้ามาหาร ก็ตัด ก็จะได้หกสิบเท่ากับ A ค่ะ ดังนั้นอัตราส่วนสามต่อห้าคิดเป็นร้อยละหกสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรื่องการเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ ต่อไปมาทำตัวอย่างการเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนค่ะ การเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วน ทำได้โดยเขียนอัตราส่วนที่มีจำนวนแรกเป็นค่าของร้อยละ และจำนวนหลังเป็น หนึ่งร้อย ก็มาดูตัวอย่างนะคะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สามสิบสาม ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อย ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมทั้งสามคลิป